สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องด่วนนะครับเป็นเรื่องของการจัดเตรียมงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของงบประมาณเนี่ยในการเลือกตั้งอบต.ซึ่งจะครบวาระในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ย กระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับเลขที่วห้าเก้าแปดเก้าลงวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการแจ้งในเรื่องของการเตรียมตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.เทศบาลต่างๆนะครับ ที่จะเตรียมจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่ง กฎหมายเนี่ยกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันที่ครบวาระก็คือเขาจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทีนี้ในหนังสือฉบับนี้เนี่ยเขาได้แจ้งว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้กำหนด นะครับให้จัดเตรียมค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในหนังสือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ได้แนบมานะครับก็เป็น หนังสือ สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งที่ลตศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ทับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสี่ลงวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องจัดเตรียมงบประมาณนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยตามตัวอย่างแนบหนังสือของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกรอบรายการค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยลำดับ ในลำดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ประจำศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะ ก็จะมี รายละเอียดนะครับประกอบ ค่าใช้จ่ายในข้อที่หนึ่งในลำดับที่หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายประจำศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทนก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าตอบแทนประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลประธานกรรมการการเลือกตั้งนะครับซึ่งจะปฏิบัติงานเนี่ย สามถึงสี่ เดือนนะที่เราจะต้องตั้งเอาไว้นะครับ หนึ่งจุดสอง ค่าตอบแทนกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย อีกนะครับก็จะต้องปฏิบัติงาน สามถึงสี่ เดือน หนึ่งจุดสาม ค่าตอบแทนผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับ ห้าถึงหก เดือน หนึ่งจุดสี่ ค่าตอบแทนนายอำเภอ สอง เดือน หนึ่งจุดห้า ค่าตอบแทนนายทะเบียนอำเภอ สอง เดือน หก ค่าตอบแทนอนุกรรมการหรือบุคคลที่ได้รับแต่งตั้งให้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ด ค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลา ทำการสำหรับพนักงานลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่คือในข้อที่หนึ่งในส่วนของศูนย์ประสานงานนะครับในเรื่องของค่าตอบแทนนะครับ นะเรามาดูหมายเหตุนิดหนึ่งในข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ในส่วนของค่าตอบแทนนะครับอัตราค่าตอบแทนเป็นไปตามบัญชีอัตราค่าตอบแทนบุคคลตามท้ายระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ต่อมายังอยู่ใน ค่าใช้จ่ายของศูนย์ประสานงานนะครับในเรื่องของค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย ต่อจากข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับต่อจากค่าตอบแทนข้อ หนึ่งจุดแปด ค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งจุดเก้า ค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักค่าพาหนะสำหรับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานและผู้ช่วยปฏิบัติงานที่มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งในเดินทางไปติดต่อราชการ หนึ่งจุดสิบ ค่าสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเป็นต้น หนึ่งจุดสิบเอ็ด ค่าอาหารอาหารว่างเครื่องดื่มอ่าตรงนี้ให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ หนึ่งจุดสิบสอง ค่าใช้จ่ายในการจัดประชุมชี้แจงเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หนึ่งจุดสิบสาม ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดสิบสี่ ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งบัตรเลือกตั้งและหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะอันนี้ในส่วนของ อ่าใน ค่าใช้จ่ายของศูนย์ประสานงานนะครับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งในส่วนของค่าใช้สอยค่าวัสดุและค่าสาธารณูปโภคนะครับ ต่อมารายการค่าวัสดุนะครับต่อลงมาเลยนะครับค่าวัสดุ อ่าสิบสี่นะครับค่าจัดทำป้ายประกาศผลคะแนน สิบห้าค่าจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งเล่มละยี่สิบฉบับ ขนาด เอ ห้า ฉบับละ หนึ่งจุดสี่ บาท เอ สี่ ฉบับละ หนึ่งจุดหก บาท สิบหก ค่าจัดพิมพ์ตัวอย่างบัตรเลือกตั้ง สิบเจ็ด ค่าจัดหาบัตรทาบบัตรเลือกตั้งสำหรับผู้พิการทางสายตาหรือผู้สูงอายุ สิบแปด สมุดรายงานเหตุการณ์และแบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้ง อ่า ตรงนี้จะติดตามจำนวนหน่วยเลือกตั้งนะครับ คิดคิดตามจำนวนของหน่วยเลือกตั้ง สิบเก้า ค่ากระดาษต่อเนื่องสำหรับจัดพิมพ์เอกสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ได้แก่บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านบัญชีรายชื่อผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ ยี่สิบ ค่าหมึกที่ใช้สำหรับเครื่องพิมพ์สำหรับพิมพ์เอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ยี่สิบเอ็ด ค่าพิมพ์หนังสือกฎหมายระเบียบคำสั่ง ยี่สิบสอง ค่าพิมพ์คู่มือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบสาม ค่าจัดหาหีบบัตรเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ ค่าจัดหาสายรัดหีบบัตรเลือกตั้ง ยี่สิบห้า ค่าจัดหาแนวกั้นแถบพลาสติกบริเวณหน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบหก ค่าจัดหาคูหาออกเสียงลงคะแนน ยี่สิบเจ็ด ค่าจัดหาแบบขีดคะแนนเลือกตั้ง ยี่สิบแปด ค่าใช้จ่ายในการขนส่งและจัดเก็บหีบบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งตามความเหมาะสม ยี่สิบเก้า ค่าวัสดุอุปกรณ์และเครื่องเขียนแบบพิมพ์ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอ่าอันนี้ในส่วนของค่าวัสดุ ในข้อที่หนึ่งก็คือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่ใช้จ่ายใน ประจำศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนะครับก็จะประกอบไปด้วยค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคเป็นต้นนะครับต่อมาในข้อสอง ลำดับรายการที่สองเป็นค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้ง นะค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้งหรืออที่เลือกตั้งนะครับ ในข้อสองเนี่ยก็ได้แก่ค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะมีค่าตอบแทน สองจุดหนึ่ง ค่าตอบแทนเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติงานเนี่ยสามวัน นะครับวันอบรมวันรับมอบวัสดุอุปกรณ์และวันเลือกตั้งก็จะมีประธานกรรมการประจำหน่วยหนึ่งคนกรรมการประจำหน่วยแปดคนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคน ในวันอบรมเนี่ยจะได้รับคนละสามร้อยบาทนะครับวันรับหีบบัตร และวัสดุอุปกรณ์คนละสองร้อยห้าสิบวันเลือกตั้งเนี่ย ประธานกรรมการหนึ่งคนแปดร้อยบาทกรรมการประจำหน่วยบวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมสิบคนคนละห้าร้อยห้าสิบบาท ก็จะมีการเพิ่มค่าพาหนะคนละสองร้อยบาทในวันเลือกตั้งหรือวันออกเสียงลงคะแนนนะครับ สองจุดสอง ค่าตอบแทนการจัดสถานที่และทำความสะอาดหน่วยเลือกตั้งละสามร้อยค่าตอบแทนขนส่งหีบบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์เลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งละสองร้อยถึงสี่ร้อยบาท ค่าตอบแทนเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง อยู่ระหว่างการปรับปรุงแก้ไขบัญชีอัตราค่าตอบแทน ท้ายระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งตรงนี้เดี๋ยว ในส่วนของค่าตอบแทนเนี่ยมีการปรับปรุงอัตราค่าตอบแทนนะครับเดี๋ยวเรามาดู อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีปรับปรุงในอัตราเท่าไหร่ อย่างไรนะครับ ต่อมาเป็นค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคนะครับหนึ่งก็คือค่าจัดหาป้ายปิดประกาศ สอง ค่าเช่าเต็นท์และฉากกั้นหลังคูหาเลือกตั้งสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ไม่อยู่ในอาคาร สาม ค่าจัดทำฉากกั้นคูหาออกเสียงลงคะแนน อ่าแล้วก็ค่าวัสดุนะครับก็จะประกอบไปด้วยค่าวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งป้ายบอกที่เลือกตั้ง แปด ค่าป้ายชื่อผู้ปฏิบัติหน้าที่หน่วยเลือกตั้งนะครับนี่ในส่วนของ รายการที่สองเป็นค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคนะครับ หมายเหตุนะครับการตั้งงบประมาณรายการอื่นนอกจากค่าตอบแทนเนี่ยให้พิจารณาตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐและระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับ รายการการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งกันนะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีทั้งการเลือกถ้ามีสองประเภทนะครับก็จะต้องมีบัตรเลือกตั้งนายกและสมาชิก นะครับตรงนี้จะมีเล่มหนึ่งเนี่ยมียี่สิบฉบับในแต่ละเล่มนะครับจำนวนที่ใช้เนี่ย ก็คือเราจะคำนวณจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบวกสำรองอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองตัวอย่างบัตรเลือกตั้งก็จะมี ถ้าเลือกสองประเภทก็จะมีทั้งนายกและสมาชิกนะครับหน่วยเลือกตั้งละห้าฉบับ ทั้งสมาชิกห้าฉบับนายกห้าฉบับนะครับสามบัตรทาบบัตรเลือกตั้งสำหรับผู้พิการทางสายตาหรือผู้สูงอายุ ก็จะมีทั้งนายกและสมาชิกหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งแผ่น สี่หีบบัตรเลือกตั้งการเลือกตั้งนายกและสมาชิกพร้อมกันในหน่วยเลือกตั้งละสองหีบถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ใช้แค่หนึ่งหีบ ห้าคูหาออกเสียงลงคะแนนถ้าเลือกนายกและสมาชิกพร้อมกันในหน่วยเลือกตั้งหนึ่งก็จะมีห้าคูหา ถ้าเลือกประเภทเดียวก็จะมีไม่น้อยกว่าสามคูหานะครับ หกสายรัดหีบบัตรเลือกตั้งหรือกุญแจ ถ้าเป็นหีบพลาสติกจะใช้สายรัดสิบสี่เส้นต่อหีบ หีบกระดาษหกเส้นต่อหีบหีบเหล็กสี่เส้นต่อหีบนะครับเจ็ดแนวกั้นแถบพลาสติกเนี่ยหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งม้วน แปดวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งชุดเก้าแบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งเล่มสิบแบบขีดคะแนนเลือกตั้ง เลือกนายกและสมาชิกพร้อมกันในหน่วยเลือกตั้งละสี่แผ่น โดยให้เราพิจารณาตามสัดส่วนจำนวนผู้สมัครแต่ละประเภทนะครับ ถ้าเลือกตั้งนายกหรือสมาชิกประเภทเดียวเนี่ยก็หน่วยเลือกตั้งละ หนึ่งถึงสอง แผ่น พิจารณาตามสัดส่วนจำนวนผู้สมัครให้เหมาะสมกับจำนวนผู้สมัครในแบบขีดคะแนนนะครับตรงนี้นะครับเป็น การแจ้ง นะครับโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งตามหนังสือ ด่วนที่สุดวห้าเก้าแปดเก้าลงวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเรื่องของการจัดเตรียมงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนั่นเองนะครับ